ทุกคนรู้จักขนมแท่งๆ ที่แข็งๆ แบบนี้กันใช่ไหมคะ เขาเรียกว่า Dental Stick ค่ะเชอรี่ใช้ขนมแบบนี้ฝึกน้องหมาบ่อยมาก
คลิปนี้เชอรี่เลยอยากมาแชร์ไอเดียวิธีฝึกน้องหมาที่ทุกบ้านฝึกเองได้และง่ายนิดเดียว ขนมแบบนี้มีประโยชน์ยังไง ไปดูกัน 1. ช่วยเรื่องสุขภาพเหงือกและฟัน Dental Stick มีส่วนช่วยให้สุขภาพเหงือกและฟันน้องแข็งแรงขึ้นค่ะ การเคี้ยวจะช่วยให้ฟันเรียบ ขจัดคราบหินปูนได้ และยังช่วยเรื่องปัญหากลิ่นปากด้วย นอกจากนี้ที่หลายคนยังไม่รู้ เขายังส่งเสริมน้ำลายต้านเชื้อแบคทีเรีย ที่ทำความสะอาดปากน้องๆได้อีกด้วยนะหูไม่เคยรู้เลย 2. ช่วยลดการกัดข้าวของในบ้าน เป็นธรรมชาติของสุนัขที่จะต้องกัดแทะ การห้ามเขาไม่ให้กัดเหมือนการฝืนธรรมชาติเขาค่ะ วิธีแก้ง่าย ๆ คือ ต้องสอนให้น้องรู้ว่าอะไรควรกัดและอะไรไม่ควรกัดค่ะ การให้เขากัดขนมหรือของเล่น เป็นอีกหนึ่งวิธีในการให้เขาปลดปล่อยพลังงาน และลดการกัดของในบ้านได้ค่ะ 3. ช่วยทำให้น้องมีความสุขมากขึ้น น้องหมาตอนกัดแทะ ร่างกายเขาจะเพลิดเพลินและหลั่งฮอร์โมนเอนโดรฟิน หรือฮอร์โมนแห่งความสุขของน้องหมา นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมน้องชอบแทะนั่นเอง เทียบได้กับการทำโยคะหรือนั่งสมาธิของคนเลยนะ 4. ช่วยเรื่อง separation anxiety หรือความเครียดเวลาน้องอยู่คนเดียว ขนมแท่งแบบนี้สามารถเป็นเพื่อนแก้เหงาให้น้องๆที่ต้องอยู่บ้านตัวเดียวได้ เพราะทุกครั้งที่เราออกจากบ้าน น้องอาจจะเครียดและคิดถึงเราได้นะ ทุกคนรู้ไหม การให้ขนมประเภทนี้มีส่วนช่วยให้น้องผ่อนคลายมากขึ้นทำให้น้องรู้สึกไม่เหงาเวลาเราไม่อยู่ค่ะ คลิปนี้เชอรี่ใช้ขนมบาสเซีย เขาไม่เติมเกลือน้ำตาลและสารกันเสีย ที่สำคัญมีถึง 5 สูตรเลย สูตรดูแลระบบทางเดินอาหาร สูตรช่วยบำรุงกระดูก สูตรดูแลผิวหนังและขน สูตรเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน และสูตรบำรุงสุขภาพช่องปาก โห มีให้เลือกหลายรสเลย แถมสีน่ากินอีกด้วยนะ
อยากให้ไปลองใช้กันดูนะคะ ได้ประโยชน์หลายต่อเลย คลิปหน้าเชอรี่มีอะไรดีๆมาฝาก อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บุยบุย